สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสุขภาพและสมุนไพรกับหมอพิเชษฐ์ธาตุเจ้าเรือนที่ติดตัวมาแต่กำเนิดเป็นมาตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิเลยเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนกำเนิดนะที่พูดไปในคลิปก่อนๆแล้วธาตุเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจาก อิทธิพลของอายุ ฤดูกาลกาลเวลาถิ่นที่อยู่อาศัยแล้วก็มูลเหตุที่เกิดจากพฤติกรรมการปฏิบัติตัวของคนนั้นๆปัจจัยเหล่านี้นะครับก็จะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวมากระทบหรือตัวควบคุม ธาตุที่หล่อเลี้ยงธาตุดินก็คือธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำเราเรียกว่าตรีธาตุแล้วก็จะมีผลต่อกระทบต่อ ธาตุต่างๆทำให้มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปซึ่งลักษณะที่โดดเด่นจากการเปลี่ยนแปลงจากการกระทบของตรีธาตุเนี่ยเราก็เรียกว่าลักษณะของตรีธาตุเจ้าเรือนซึ่งยังจะไม่คุยกันให้ฟังในในคลิปนี้นะครับแต่คลิปนี้จะกลับย้อนกลับไปคุยเรื่องของ ธาตุเจ้าเรือนกำเนิด ซึ่งมันมีติดตัวมาแต่เกิดเนี่ยนะธาตุเจ้าเรือนกำเนิดที่มันติดตัวมาแต่เกิดเราเนี่ยมันจะมีลักษณะอย่างไรนะครับแต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายในการพิจารณาก็จะมีตั้งแต่ เวลาปฏิสนธิจริงๆคือเอาเวลาปฏิสนธิเป็นตัวตั้ง เวลาปฏิสนธิเนี่ยจะเป็นตัวที่เมื่อไข่กับอสุจิมาเจอกันปุ๊บระบบสุริยะจักรวาลดวงดาวมีอิทธิพลปุ๊บทำให้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหรือรูปดินรูปน้ำรูปลมรูปไฟมันมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันเกิดเป็นธาตุเจ้าเรือนกำเนิดขึ้นมาแต่คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้สรุปเป็นเดือนง่ายๆเดือนง่ายๆก็คือเดือนมกรากุมภามีนา เป็นคนธาตุไฟ เมษาพฤษภามิถุนาเป็นคนธาตุลม กรกฎาสิงหากันยาเป็นคนธาตุน้ำตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นคนธาตุดินนะฮะอันนี้ก็ใช้วิธีการคิดเทียบเคียงกับ การกำหนดเดือนทางสากลคือเดือนไทยเนี่ยเป็นการคิดทางจันทรคติ แต่ในทางเดือนฝรั่งเนี่ยคิดทางสุริยคติมันก็จะคลาดเคลื่อนกันไปบ้างนิดหน่อยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟซึ่งเป็นลักษณะเด่นเป็นธาตุเจ้าเรือนของแต่ละคนเอามาใช้ประโยชน์เนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ในการเลือกใช้ เลือกใช้ก็ประยุกต์หลักการที่ผมพูดไปตอนแรกว่า ปกติแล้วเนี่ยรสยาที่แก้หรือรักษาหรือบำรุงตามธาตุเนี่ยถ้าเป็นธาตุดินก็ ฝาดหวานมันเค็ม ธาตุน้ำก็เปรี้ยวขมเมาเบื่อ ธาตุลมก็สุขุม เผ็ดร้อนสุขุมก็คือรสมัน นะรสมันกับ รสหอมเย็น แล้วก็ธาตุไฟก็เป็นรสจืดแล้วก็รสที่ออกไปทางเย็นก็คือฝาดหวานมันขมนะฮะเอามาทีนี้ถ้าจะให้คิดง่ายๆเอาคิดยังไงนะคิดง่ายๆคิดยังไง ก็อาจจะต้องกลับมาประยุกต์หลายๆเรื่อง คือนิสัยใจคอของคนที่เป็นธาตุเจ้าเรือนที่เป็นธาตุดินเนี่ยนะครับนะที่เป็นธาตุดิน จุดเด่นก็คือสุขุมรอบคอบเฉลียวฉลาดจิตใจหนักแน่น มีเป้าหมายในชีวิตนะมีเป้าหมายในชีวิตสูงเลยล่ะแต่จุดด้อยก็คือเป็นคนขี้ใจน้อย นะเข้าทำนอง <laughs> ถั่วเท่าช้างใจเท่ามดนะ ดื้อรั้น อารมณ์โกรธรุนแรงอันนี้ก็เป็นข้อด้อยนะครับแล้วก็เมื่อเกิดความไม่มั่นใจก็จะเกิดความลังเลและ อาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าได้อันนี้เป็นลักษณะทางจิตใจ คนธาตุดินเนี่ยอาหารที่ควรรับประทานนะอาหารที่ควรรับประทานนะครับก็คืออาหารรสฝาดรสหวานรสมันรสเค็มเพราะมันเหมาะนะเป็นรสยาแก้ตามธาตุดิน อย่างเครื่องดื่มเครื่องดื่มกินอะไรดีเช่น น้ำอ้อย น้ำมะพร้าว น้ำตาลสด น้ำมะตูม นมถั่วเหลือง น้ำแคนตาลูปอ่าน้ำแคนตาลูปก็ใช้ได้นะครับน้ำส้มนะก็พอได้นะครับน้ำฝรั่งนะครับน้ำลูกเดือยน้ำข้าวโพดน้ำฟักทองอันนี้ก็เหมาะกับคนธาตุดินและผลไม้ล่ะ คนธาตุดินนะผลไม้ควรกินอะไร ผลไม้ที่ควรที่จะกินในคนธาตุดินก็เช่น มังคุดมังคุดก็รสเย็นนะครับ ฝรั่ง เงาะ ฟักทอง เผือกแล้วก็พวกพืชตระกูลถั่วต่างๆ ถั่วลิสงถั่วเขียวถั่วเหลืองเนี่ยได้ครับนี่ก็เป็นผลไม้นะครับบางคนบอกเอ้ไอ้ถั่วเนี่ยมันเป็นผลไม้ได้ก็แล้วแต่เราจะคิดนะครับจะคิดเป็นผักก็ได้คิดเป็นผลไม้ก็ได้มันเป็นธัญพืชนะครับถ้าเป็น ผักล่ะ ผักที่ควรกินสำหรับคนธาตุดินนะครับ ก็เช่น ผักกระโดน กล้วยดิบ ยอดมะยม สมอไทยกระถินไทยอ่าสมัยเด็กๆผมชอบกินนะกินกระถินจับกับแกงแกงปลาร้านะอร่อยนะครับกระโดนบกกระโดนน้ำเนี่ยก็ได้หมดนะครับพวก ผักหวานขนุนอ่อนสตอผักโขม ดอกสโหน่นี่ก็เป็นผักที่เหมาะกับคนธาตุดินนะครับ แล้วถ้าเกิดมีบางคนบอกเอ๊ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยเอา ธาตุดินเนี่ยถ้าจะเลือกใช้ น้ำหอมของหอมเครื่องหอม ควรจะใช้อะไรดีอ่ะกลิ่นที่เหมาะสำหรับคนธาตุดินนะครับ เช่นครับ มะลิครับหอมเย็นนะครับกระดังงาครับ ไม้จันทร์ครับแฝกหอมไพร กุหลาบนะกลิ่นพวกนี้ก็เป็นกลิ่นที่เหมาะกับคนธาตุดินเห็นไหมฮะซึ่งถ้าเราจะนอนหลับนะเราอยากให้นอนสบายจะจุดเทียนหอมหรืออะไรที่จะให้กลิ่นหอมเพื่อเราให้เราผ่อนคลายนะสำหรับคนธาตุดินนะคนธาตุดินก็เอาตามหลักง่ายๆที่เราคุยกันไปก่อนก็คือเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะจริงๆมันเหลื่อมตามเดือนไทยเดือนฝรั่งไปบ้างนิดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมีถึงเรื่องที่พูดถึงการใช้ วิธีคิดตามจักรราศีโดยละเอียดซึ่งจะสอดคล้องกับทางหลักของโหราศาสตร์นะครับก็โหราศาสตร์กับการแพทย์แผนไทยก็จะไปด้วยกันเพราะว่าจะพูดถึงเรื่องของจักรราศีที่ละเอียดนะครับนะซึ่งอาจจะไม่ได้เรียงเดือนกันเป๊ะๆแบบนี้ก็ได้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่โดยทั่วไปแบบนี้ใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามคัมภีร์ปฐมจินดานั้นข้อควรระวังมีไหม สำหรับคนธาตุดินอ่า ข้อควรระวังสำหรับคนธาตุดินก็ ปกติคนธาตุดินดินมันเป็นโครงร่างหลักของร่างกายเลยนะเป็นธาตุที่เป็นโครงร่างหลักเป็นโครงร่างที่เป็นของแข็งงั้นเพราะฉะนั้นธาตุดินเนี่ยมันไม่ค่อยจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ตั้งของกองธาตุลมกองธาตุน้ำกองธาตุไฟ สิ่งที่ควรระวังก็คือว่าตัวหัวหน้าธาตุดิน หัวหน้าธาตุดินที่มันจะถูกกระทบก็คือการกระทบที่หัวใจก็คือหทัยวัตถุ และรวมไปถึงการกระทบที่สิ่งที่อยู่ในทางเดินอาหาร นั่นคือตัวอุทิริยังและกรีสังนะครับซึ่งอะไรที่มันไปกระทบต่อ กระเพาะ ลำไส้นะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนของธาตุดินและทำให้การเจ็บป่วยนั้นเริ่มต้นจากตัวธาตุดินก็จะทำให้เกิดการแปรปรวนและไปกระทบต่อธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอีกทีหนึ่งนะครับ